ตื่นเต้น
ปั๊บ คุณเลยครับเด้10ถุงแล้วเนาะ น้ำหนักก็ประมาณ 10.7 นะครับ ปั๊บนี่ก็มา EP 10เลย กองน้อยนะครับกองเล็ก นี่ก็ ตัดใส่ถุงดำนะครับเนาะ นะครับ นี่ก็รับมือหนึ่งนะครับนะคุณเล องุ่นเขียวครับวันนี้ จับมาปั๊บปั๊บขีนปั๊บอัดเลย ขีนเร็วก็ได้เปรียบนะครับ ขีนเสร็จกับแพ็กลง นี่ที่ใกล้บัตันกับมือดึงนะครับ เราดูสีเป็นแล้วก็จะดูประมาณสีก็ออกเหลืองๆนะครับ องุ่นเขียวแต่ก็เอาสีเหลือง สีได้สายตาเร็ว ของแข็งครับ ยิงตัวเล็กๆเนี่ยสูง150เนี่ยกันนี่เขาก็ความชำนาญ งานทุกงานมันก็อยู่ที่ความชำนาญนะครับ บ่ว่าสูงว่าต่ำหรือว่า มันจะได้ขอแนะนำเรามีความชำนาญฝึกฝน พอสีให้ได้พลิกซ้ายพลิกขวาลงเลย นะครับ ปั๊บ นี่ก็คือพอคลิปเต็มเลยเนาะนี่ก็คือพอคลิปเต็มเลยบ่ต้องตัดนะครับก็จะคือพอประมาณใส่10ถุงเลย นี่ถ้ามันยึกอยู่ไกลเราก็ยื้อมาไว้ ตัดมาวางหันไว้ อัดลงถุง ขีนซ้ายขวาลงถุง ปั๊บขีนซ้ายขวาลงถุง เสร็จแล้วก็ประมาณ3พวงหรือ4พวงก็ได้ครับ เราจะหั่นเป็นพวงน้อยๆก็ได้เนาะ ครับ พยายามตัวห้ามห่างรถนะครับเนาะชิดรถอยู่ตลอด ขีนเราบ่ต้องได้ก้าวขาหลายรอบนะครับบางคนก็จะอยู่ไกลเนาะ นี่ก็จะตัดสองข้างนะครับคนละข้าง จะเอาคลิปเต็มก็พอเลยจากเวลา กี่นาทีถึงจะได้บล็อกอีกนะ นี่ก็ได้อยู่ประมาณ6ถุงกันนะครับ เอาคลิปนี้ผมมีการตัดเลยครับไหลให้ยาวเลย เอา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ถึงมานี่ก็ถุงที่7แล้วเนาะ ปั๊บ
ได้สีบ่ได้
สีบ่ได้เขาก็ยู่รถไหลมาตั้งหน้าเรื่อยๆนะครับ บ่ต้องกลัวองุ่นเต็มโลเต็มต้นครับ อยู่ที่สมาธิ นะครับเนาะ ความชำนาญด้วย ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนใหม่เนาะ คนเก่าๆเปิดกระยะพอไว้ละ งานสบายอยู่ในห่มหัวต้องตากแดดครับนี่ โอ้เก็บมาเขี่ยวันค่ำห้อนพอจะตายออกห่มก็มีอยู่ นี่บอมบอมมันอยู่ที่ความชำนาญ นะครับ เก้าถุงนะ เต็มถุงหนึ่งก็เป็น 10 นะครับ ใช้เวลาประมาณ ตีเฉลี่ยเฮ้อก็ ประมาณ 4 นาทีนะครับเนาะ ถุงหนึ่ง นะครับ ต้องไปเล่นหลาย บางคนปีนอยู่หั่นนะ มั่นใจ ทำงานต้องมีความมั่นใจนะครับเนาะ น้ำหนักก็ประมาณ 10.8 วางปั๊บก็ได้แล้วครับ นี่บล็อก บางฟาร์มก็ 4 ดอล บางฟาร์มก็ 5 ดอล เฉลี่ยพอนะครับ บล็อกเมื่อกี้เนาะ ก็ประมาณบ่ถึง 4 นาทีนะครับเนาะ ก็จ๊าสุดก็อยู่ตี้ 4 นาทีก็ได้ เอา นี่ก็ขึ้นบล็อกใหม่เนาะ คลิปนี้ก็จะหื้อผ่อเลยนะครับ เวลา 4 นาทีเป๊ะนะครับเนาะ โอเค เริ่มบล็อกใหม่แล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ก็เป็น EP 10 นะครับเนาะ